ขออนุญาต สวัสดีสื่อมวลชนทุกท่านนะครับขออนุญาตแถลงมติการประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งที่ 10/2566 นะครับซึ่งวันนี้พูดถึงราคาพืชผลเกษตรนะครับซึ่งก็มีอยู่2เรื่องคือเรื่องน้ำตาลทรายแล้วก็เรื่องข้าวก็ขออนุญาตให้ท่านรองรัฐเกล้าสุวรรณคีรีเป็นคนแถลงข่าวต่อในประเด็น ทั้งเรื่องต่อไปครับ เกี่ยวกับข้าวเปลือกในฤดู 66/6 66 และ 67เนี่ยครับมีสาระสำคัญอยู่2ประเด็น ประเด็นแรกเป็นเงินเขาเรียกว่าเงินสนับสนุนค่าบริหารจัดการและ พัฒนาคุณภาพผลผลิตข้าวเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 2566/67 โดยมีรายละเอียด2ส่วนนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือเงินชดเชย ให้เกษตรกรในอัตราไร่ละ 1,000 บาทไม่เกินครัวเรือนละ 20 ไร่เป็นเงิน 20,000 ซึ่งท่านรองภูมิธรรมได้แถลงไปเมื่อเช้าส่วนที่จะเพิ่มเติมก็คืออันนี้เขาเรียกว่าเงิน เป็นมาตรการรักษาเสถียรภาพข้าวเปลือกในปีการผลิต 66/67 อันนี้ให้เป็นวงเงินทั้งหมด 60,000 50,000 ขออภัย 56,321.07 ล้านบาท เงินนี้ก็คือเงินใช้จ่ายในปีการผลิตนี้เป็นเงินจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรขอรับจัดสรร โดยเอาเงินของธกส.แล้วธกส.นี้ก็จะไปขอรับการสนับสนุนเงินงบประมาณในปีถัดไปจากรัฐบาล มีข้อที่แนะนำจาก สภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเพิ่มเติมซึ่งคิดว่าจะเป็นประโยชน์ก็คือว่า จะต้องมีการปรับปรุงคุณภาพของข้าว ดูแลเรื่องพื้นที่เนื่องจากว่าในการแข่งขันเรื่องข้าวของประเทศไทยจะต้องมีการปรับปรุงในส่วนที่จะต้องปลูกข้าวในปีถัดๆไปแล้วก็มีการ พูดถึงเรื่องการเอาเงินของธนาคารธกส.ไปเพื่อสนับสนุนซึ่งมีความจำเป็นแล้วก็เห็นทำได้เพียงแต่ว่าต้องระมัดระวังในปีถัดไปต้องมีการปรับปรุงคุณภาพเพื่อให้ข้าวสามารถที่จะแข่งขันกับต่างประเทศได้นะครับอันนี้ขออนุญาตเพิ่มเติมนะครับในการแถลงข่าวก็วันนี้การประชุมครม.เนื่องจากท่านนายกรัฐมนตรีไปประชุมที่อเมริกาก็มีอยู่22วาระนะครับอันนี้ก็ถ้าท่านสื่อมวลชนจะสอบถามเพิ่มเติมในประเด็นอื่นที่คิดว่าเป็นประโยชน์ก็เชิญนะครับ
ประเด็นที่ 4 จริงๆ ทางท่านรองนายกนะคะได้มีการแถลงการในเรื่องของราคาน้ำตาลไปแล้วเบื้องต้นหลังจากการประชุมครม.เสร็จสิ้นไปแต่ยังไงจะขออนุญาตชี้แจงรายละเอียดเพิ่มเติมเพื่อสร้างความกระจ่างนิดนึงนะคะในเรื่องข้อเสนอแนวทางการบริหารความสมดุลในอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายนะคะวันนี้ครม.เห็นชอบนะคะเห็นชอบในการขึ้นราคาของน้ำตาล นะคะซึ่งนะคะต้องขออนุญาตเท้าความเล่าให้ฟังนิดนึงว่าเมื่อ 31 ตุลาคม 2566 นะคะทางครม.เนี่ยมีมติเห็นชอบให้น้ำตาลทรายเนี่ยเป็นสินค้าควบคุม ค่ะแต่จากหลังจากมีการประกาศให้เป็นสินค้าควบคุมแล้วนะคะก็ได้มีการรับทราบถึงความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรนะคะด้วยว่าตัวที่เป็น ราคาที่ควบคุมอยู่เนี่ยมันไม่สอดคล้องกับราคาต้นทุนที่เพิ่มสูงขึ้นนะคะทำให้เขาเนี่ยมีความลำบาก ในวันที่ 2 พฤศจิกายนนะคะก็เลยมีการจัดการประชุมหารือกับตัวแทนชาวไร่อ้อยนะคะซึ่งในการประชุมเนี่ยมีทั้งตัวแทนของเกษตรกรตัวแทนจากทาง กระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงพาณิชย์และกระทรวงเกษตรทำงานร่วมกันนะคะประชุมกัน2ครั้งด้วยกันก็คือวันที่6และวันที่10พฤศจิกายนนะคะหลังจากการประชุมนั้นได้มีมติออกมานะคะแล้วก็มีข้อสรุปนะคะมีข้อสรุปว่า เห็นควรให้ราคาน้ำตาลเพิ่มขึ้นนะคะแต่เห็นควรให้เพิ่มขึ้นก็คือในราคา2บาทนะคะในราคา2บาทนี้ก็คือเป็นราคาจำหน่ายณหน้าโรงงานนะคะไม่ใช่ราคาค้าปลีกนะคะเป็นจำหน่ายณหน้าโรงงานโดยจะมีอยู่2สินค้าด้วยกันนะคะคือราคาน้ำตาลทรายขาว น้ำตาลทรายขาวนะคะจากเดิมที่กิโลกรัมละ19บาทจะเพิ่มขึ้น2บาทเป็นกิโลกรัมละ21บาท ส่วนตัวที่2ก็คือน้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์ จากเดิมนะคะที่กิโลกรัมละ20บาทจะเพิ่มขึ้น2บาทเป็น22บาทนะคะ ทั้งนี้จากที่พี่ๆสื่อมวลชนนะคะมีสอบถามเข้ามาเลยขออนุญาตชี้แจงตรงนี้ด้วยนะคะในเรื่องการประกาศราคาตรงนี้นะคะว่าจะมีผลเมื่อไหร่ ในคำถามว่าจะมีผลเมื่อไหร่เนี่ยกระบวนการขั้นตอนหลังจากนี้ไปนะคะก็คือจะมีการประชุมของคณะกรรมการกลางว่าด้วยการค้าสินค้าและบริการหรือกกร.ที่จะเกิดขึ้นในบ่ายวันนี้เมื่อการประชุมของกกร.เสร็จสิ้นไปนะคะก็จะต้องมีการส่งเรื่องผลจากการประชุมไปที่สอน.นะคะก็คือสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลนะคะสอน.เนี่ยก็ต้องพิจารณาในการปรับนะคะราคาต้นทุนอีกทีหนึ่งเพราะว่าเขาเป็นคนดูแลในเรื่องของโครงสร้างต้นทุนกลางนะคะซึ่งถ้ากระบวนการนี้เสร็จสิ้นนะคะก็คาดว่าจะสามารถขึ้นราคาได้ภายในวันพรุ่งนี้อย่างไรก็แล้วแต่นะคะอย่างที่บอกมันมีขั้นตอนที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้หากมีความล่าช้าออกไปก็อาจจะเป็นขึ้นราคาในวันถัดไปนะคะนี่คือประมาณการวันที่จะมีการเริ่มต้นลดราคาน้ำตาลทั้ง2ตัวค่ะ
ครับก่อนที่ สื่อมวลชนจะมีคำถามผมขออนุญาตเพิ่มเติมในส่วนของข้าวเปลือก เพื่อให้สื่อมวลชนได้ความชัดเจนนะครับก็ขออนุญาตแถลงเพิ่มเติมจากรองเกณฑิกาก็คือ เกี่ยวกับข้าวเปลือกในฤดู 6 16/6 66 และ 67เนี่ยครับมีสาระสำคัญอยู่2ประเด็น ประเด็นแรกเป็นเงินเขาเรียกว่าเงินสนับสนุนค่าบริหารจัด